بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องครับเรื่องราวของการตักเตือนกันเป็นเรื่องที่ดีงามถือว่าเป็นคุณงามความดีที่บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงที่จะปฏิบัติต่อกันวันนี้อัดดีนุลนะซีฮะห์พบกับ การพูดถึงเรื่องของการครองใจคนพี่น้อง สิ่งแรกที่เราจะพบเจอนะครับนั่นก็คือการปฏิบัติ นะบางครั้งเราประทับใจตั้งแต่วินาทีแรก ในการที่เราพบเจอใครคนหนึ่งเนี่ยก็มาจากการที่เขาปฏิบัติสิ่งดีๆให้แก่เรา นั้นท่านนบีถึงเน้นย้ำมากๆในเรื่องของคุลุกก็คือเรื่องของ จรรยามารยาท สิ่งหนึ่งพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ เวลา การแสดงถึงการมีมิตรไมตรีต่อกันเนี่ยก็คือการที่เราแสดงออกมาบนใบหน้า นะเพราะ สิ่งแรกที่เราจะมองกันเนี่ยก็คือใบหน้าพี่น้องมีใครไหมเวลาเจอกันแล้วมองอย่างอื่นไม่มีพี่น้องส่วนใหญ่แล้วก็มองที่ใบหน้านี่แหละ ดังนั้นท่านนบีจึงพูดเอาไว้ว่าการที่เราจะได้ใจใครสักคนหนึ่งเนี่ยพี่น้องครับ ให้เรานั้น ใช้ใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส และก็เรื่องของมารยาทที่ดีงามก็คือคำพูดคำจาที่สุภาพอ่อนโยนไพเราะ และท่านนบีก็พูดอีกกรณีหนึ่งพี่น้องครับว่าบางคนเนี่ย หวังว่าการที่ใช้สตังค์ใช้เงิน ซื้อ ความซื่อสัตย์หรือซื้อความไว้วางใจซื้อใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่จีรังยั่งยืนอาจจะมีผลในช่วงแรกพี่น้องครับแต่เมื่อไหร่ที่ผลประโยชน์มันหมดไปเนี่ยมันก็จะเกิด ความแตกต่างกันเกิดขึ้นมันไม่สามารถที่จะให้สิ่งนี้มันจีรังยั่งยืนได้ตลอดไป ในหะดีษของ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้พูดเอาไว้ว่าอินนะกุมลาตะซาอูนันนาสะบิลอัมวาลิกุมนบีบอกเอาไว้ว่าแท้จริงท่านทั้งหลาย ไม่อาจที่จะซื้อใจผู้คนเนี่ยด้วยกับทรัพย์สินด้วยกับเงินด้วยกับของมีค่า นะแต่ สิ่งที่จะครองใจคนซื้อใจคนได้เนี่ยวะลากินลียซะฮุมมินกุมบัสตุลวะจฮี วะฮุสนุลคูลุก แต่สิ่งที่จะครองใจคนได้นั้นก็คือการที่ท่านนั้นมีใบหน้าที่แจ่มใส และก็มีมารยาทที่สวยงามหะดีษบทนี้บันทึกนะครับ โดยอิหม่ามอัลฮากิม แล้วก็ถือว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ หนึ่งในหลักคุณธรรมอย่างหนึ่งพี่น้องที่อิบนุมุบารอกรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้บอกเอาไว้ก็คือว่า ตอลากอตุลวัจ คือการมีใบหน้าที่ยิ้มแย้ม มีใบหน้าที่มีมิตรไมตรี วะบัซลุลมะรูฟและก็การทำดีต่อกันพี่น้อง อะไรที่เป็นเรื่องดีๆเราต้องมอบให้กับพี่น้องอะไรที่ไม่ดีเราต้องขจัดออก นะครับวะกะฟุลอาซาและต้องไม่เป็นการก่อกวนอันตรายต่างๆนะอะไรที่ดูแล้วเป็นอันตรายอะไรที่ทำไปแล้วมันจะไปทำให้เกิดความไม่สบายอกสบายใจต้อง ละทิ้งตัดออกพี่น้องนี่คือ คำจำกัดความของการมีมารยาทที่ดีเน้นอีกเรื่องนึงพี่เน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเน้นย้ำหนึ่งมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับสองมอบสิ่งที่ดีต่อกันอันที่สาม อะไรที่เป็นเรื่องที่เป็นอันตรายเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนต้องระงับยับยั้งไม่ให้เกิดขึ้นกับพี่น้องของเรานี่ก็คืออัดดีนุนนะซีฮะห์ในวันนี้วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์